คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2534 เพื่อเป็นฐานการพัฒนาทางกายภาพ ของพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก โดยมีภารกิจหลักคือ การผลิตบัณฑิตด้านวิศวกรรมศาสตร์ เป็นศูนย์ส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัย เผยแพร่องค์ความรู้ข้อสนเทศทางวิศวกรรม และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม คณะวิศวกรรมศาสตร์ เปิดสอนในหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาดังต่อไปนี้ หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล สาขาวิชาวิศวกรรมโยธา สาขาวิชาวิศวกรรมเคมี หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมเคมี สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล สาขาวิชาวิศวกรรมโยธา สาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการ และสาขาวิชาวิศวกรรมชีวภาพ เรามาฟังเสียงนิสิตที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับบัณฑิตศึกษากันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณชาแก้วโบราณ นิสิตระดับปริญญาโทคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเคมีค่ะ ทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่ ที่นี่มีทุนการศึกษารองรับค่ะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในศักยภาพของอาจารย์นะคะ ในการสอนและพัฒนาเราให้จบไปเป็นบุคลากรที่มีศักยภาพได้ค่ะ รวมไปถึงตัวหลักสูตรในการเรียนการสอนของที่นี่นะคะ เขามีการพัฒนาตัวหลักสูตรอยู่ตลอดเวลาค่ะ
เพราะว่าตอนป.ตรีนะคะก็เรียนวิศวกรรมเคมีค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสเรียนหลักสูตรที่มีการเรียนสาขาวิศวกรรมชีวภาพ
อืม
เป็นสาขาย่อยออกมาอีกทีหนึ่งเป็น track นะคะแล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าตอนที่เรียนเกี่ยวกับด้าน biology ค่ะรู้สึกสนุกดีแล้วก็เหมือนได้ความรู้เพิ่มเติมทางด้านนี้ก็เลยรู้สึกอยากเรียนต่อทางด้านนี้ค่ะแล้วพอดีที่ม.บุรพาก็มีสาขานี้แล้วก็ตอนที่ป.ตรีนะคะเรารู้สึกว่าสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ค่อนข้างดีค่ะแล้วก็แหล่งการเรียนรู้แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือค่อนข้างพร้อมเราก็เลยเลือกเรียนที่นี่ค่ะ
อืม ครับสำหรับผมนะครับที่เลือกที่จะเรียนที่นี่ก็เป็นเพราะว่าที่นี่มีหลักสูตรที่อยากจะเรียนนั่นก็คือสาขาวิศวกรรมชีวภาพนะครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คืออยากจะ ต่อยอดงานที่ได้ทำจากปริญญาตรีนะครับ มาทำในปริญญาโทให้มีความต่อเนื่องกันนะครับแล้วก็ มีความที่เชื่อใจใน คณาจารย์ที่นี่นะครับที่ จะให้ความรู้แก่เราได้อย่างเต็มที่ด้วยครับผม
นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมเคยเรียนปริญญาตรีที่นี่มาก่อนนะก็เลยเลือกที่จะต่อปริญญาโทที่นี่ต่อเลยโดย หลักสูตรปริญญาโทที่เรียนเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับรวมถึงคณาจารย์แล้วก็บุคลากรที่อยู่ในระดับชั้นปริญญาโทนะครับค่อนข้างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีศักยภาพที่ค่อนข้างสูงนะ โดยหลักสูตรที่อาจารย์สอนคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นการนำความรู้ที่ได้จากปริญญาตรีเนี่ยมาใช้ในการคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็แก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับหน้างานจริงๆนะผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันได้ความรู้จริงๆอาจารย์ก็จะมีพวกโปรเจกต์ย่อยๆคอยให้ทำตลอด แบบนี้ครับก็หลังจากจบมาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ในอุตสาหกรรมจริงๆไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือรัฐวิสาหกิจก็ตามนะครับ
เรียนที่นี่รู้สึกอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ก็ รู้สึกคุ้นเคยเนาะเพราะว่าเราจบปริญญาตรีจากที่นี่มาอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าที่นี่อบอุ่นครับที่นี่คือ อาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์ค่อนข้างที่จะ เป็นกันเองให้ความเป็นกันเองสูงครับแล้วก็สามารถปรึกษาได้ง่ายแล้วก็ อาจารย์จะไม่ค่อยดุเนาะใจดีครับแล้วก็รู้สึกที่ อาจารย์ให้ความรู้ได้อย่างเต็มที่แล้วก็อบอุ่นดีครับ
รู้สึกเหมือนบ้าน
เป็นบ้าน
ใช่รู้สึกเหมือนเรียนแล้วสบายค่อนข้าง เหมือนบ้านนะคะไม่ค่อยเครียดไม่ค่อยเกรงใช่
บ้านหลังที่สอง
อาจจะเพราะว่า ชินด้วยมั้ง
อื
หรือว่าไม่รู้รู้สึก
ม
ก็รู้สึกเหมือนแบบทุกอย่างมันโอเคไปหมดสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นถ้าเราเครียดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
ขี่มอไซค์ไปหาดอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกทำให้รู้สึกทุกอย่างมันใช่สบายไปหมดแต่ทุกไม่รู้สิรู้สึก
รู้สึกรีแลกซ์
อืมสบายค่ะ
แต่สำหรับพวกเราก็คือจบจากที่นี่คือก็คือคุ้น่เคยจากที่นี่มาแล้ว
ใช ค่ะ
ถ้าสำหรับคนที่จะเข้ามาใหม่อย่างเงี้ย
คิดว่าเขาน่าจะชอบนะ
คิดว่าน่าจะชอบเนาะ
ค่ะเพราะว่า
อืม
คือที่นี่ค่อนข้างเหมือนเป็น diversity อ่ะแบบว่าค่อนคนมีคนที่แบบหลากหลายมีทั้งนักเรียนต่างชาติมีคนต่างถิ่นอย่างเงี้ยมีคนที่แบบมาจากหลายๆที่อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกเหมือน
อืม อืม
มันสามารถปรับตัวได้ก็คือไม่ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะทุกคนสามารถแบบเข้า
อืมฮึ
ถ้าด้านการแบบการใช้ชีวิตนะคะก็จะเป็นแบบเหมือนเข้ากลุ่มง่ายมีเพื่อนง่ายอย่างเงี้ยค่ะเพราะทุกคนค่อนข้างใจดี
อืม อืมฮึ ครับ
บรรยากาศการเรียนที่นี่นะคะก็จะให้ความรู้สึกอบอุ่นค่ะเพราะว่าเพื่อนนิสิตนะคะจะมีการช่วยเหลือกันมากกว่าเป็นการแข่งขันกันเรียนค่ะ แล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่และอาจารย์นะคะก็จะมีความ เป็นกันเองค่ะเข้าถึงได้ง่ายหากเรา สงสัยหรือมีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถปรึกษาเขาได้ทันทีค่ะ ก็หากใครสนใจนะคะที่จะศึกษาต่อในระดับปริญญาโทนะคะ คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาเรียนที่นี่นะคะ มหาวิทยาลัยของเรานะคะ มีทุนการศึกษามากมาย และมีความพร้อมในของห้องปฏิบัติการค่ะ รวมไปถึงมีห้องสมุดขนาดใหญ่นะคะ ไว้ให้เราคอยหาข้อมูลแล้วก็ หรือหยิบยืมหนังสือนะคะ มาประกอบการเรียนรู้ของเราค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจสมัครเข้าศึกษาต่อคณะวิศวกรรมศาสตร์ในระดับบัณฑิตศึกษา สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.eng.buu.ac.th หรือ Facebook Fanpage คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา